สาขา Best Property Management คณะกรรมการทุกคนให้คะแนนมุมมองที่เห็นตรงกันว่า Plus Property มีความเหมาะสมได้รับรางวัลนี้จริงๆ ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆว่าอย่างเช่น สมมติว่าเราเคยซื้อบ้านแล้วมีปัญหาไม่ถึง 48 ชั่วโมง เก็บงานเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยจะมีใครให้ได้ขนาดนี้ไหม อันนี้เป็นจุดที่ประทับใจในการแก้ปัญหา Active ได้เร็ว แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงที่ชอบมากคือเขาเรียกว่า quarterly check up 3 เดือนทุกๆไตรมาสจะมีการมา check up ที่บ้านหรือคอนโดให้ว่าเอ้ยมีอะไรต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง ให้มันสมบูรณ์หรือดีขึ้นไหม เรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Live 24 มาใช้ Live 24 เนี่ยคือการจัดการดูแล 24 ชั่วโมง ภายในหมู่บ้านหรือภายในคอนโดที่พักอาศัย เหมือนมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตลอด เรียกว่าความปลอดภัยที่สร้างได้ แล้วก็ซื้อได้ด้วยบริการของทาง Plus Property ตรงนี้ ทุกโครงการของแสนสิริเราได้ Plus Property อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราซื้อโครงการอื่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้นิติของ Plus Property เข้ามาบริหาร ก็เรียกว่าค่อนข้างอุ่นใจ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ จริงๆ รางวัลนี้พอเราให้คะแนนมา เรียกว่าจริงๆ ทุกคนให้คะแนนกันค่อนข้างจะเต็มเต็มเต็มเกือบเต็มกันทั้งนั้น ก็เรียกว่าชนะแบบเป็นเอกฉันท์แล้วกันครับสำหรับ Plus Property กับรางวัลนี้